เจอครับ เย็บ โดนครับ งัดครับ เห็นไหมครับ ตอนแรกครับใช้งามงาม <laughs> คนหากินภาคเหนือครับ ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ผมคนหากินภาคเหนือ วันนี้ ผมจะไปตกปลา น่าจะเป็นปลาบู่ฮะ ตอนกลางคืนมันจะขึ้นมาริมฝั่ง เหยื่อก็ ไส้เดือนครับ ไส้เดือนเกี่ยวเบ็ดนะฮะไส้เดือน ใช้เกี่ยวเบ็ดขอเดียวครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวให้ดูขอครับ เดี๋ยวดูขอนะ ไม่ต้องใส่อะไรเยอะครับ เดี๋ยวดูครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ตอนนี้จะเป็น P ครับ แล้วก็ขอเบอร์ประมาณเบอร์ ห้าเบอร์หกครับ แล้วก็ต่อด้วย N ครับ N สายเบ็ดของเรา อ่ะ ได้เวลาไปลุ้นครับฝนเริ่มตกลงมาแล้วครับ เรา เอาวันนี้มาหาปลาริมน้ำ กับคนหากินภาคเหนือ ไปเดี๋ยวไปดูตัวปลากันว่าจะมีปลาให้เรา หย่อนเล่นหรือไม่ใช้วิธีการ อ่าไส้เดือนเกี่ยวไว้แล้วล่อมันฮะ ถ้าเห็นตัวปลาแล้วล่อเลยเดี๋ยวมันจะกินไหม ผมว่าน่าจะกินแหละถ้ามีปลานะ เดี๋ยวนี้ฮะ เกี่ยวไปนี้ครับเกี่ยวไปนี้ เห็นไหมครับ มา เดี๋ยวหาตัวปลาแป๊บ นี่ สองจุดหาหน่อย เดี๋ยวครับปลานี้นะ หยิบไปใกล้ ส่งปลาหน่อย
อืม
จริงครับ เห็นเสร็จหรือเปล่า ไม่กินเบ็ดครับมันไม่กินเบ็ด ก็ไม่เห็น ผมก็ โอ้ยใช่ใช่ ดูมานี่ตอนนี้เอามา ตอนนี้มันกินแล้วครับ เดี๋ยวดูลักษณะการกินของมันครับ ถ้ามันไม่คาย นี่ครับ มันกินไปแล้วครับผมยังไม่ได้วัดนะครับ นี่ฮะเห็นไหมครับ เดี๋ยวลองดูระยะไกลครับ อ่าเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูครับ เห็นไหมครับ ตอนแรกครับไซส์งามๆ <laughs> คนหากินภาคเหนือครับ นี่ฮะมันจะ กลางคืนมันจะมาเล่นริมหาดนะฮะ เห็นแบบนี้นะครับ โอเคนะครับไซส์สวยๆป่ะ ตามล่าแต้มต่อไปครับ ไหนก็ นี่ กินลูกวิ่งเลยกินลูกวิ่งเลย นี่ ไปตามหาตัวต่อไป ใส่สวยๆใส่สวยๆ ดูใกล้ๆนะฮะดูใกล้ๆเลย สูตรปลาบู่มันจะกินเหยื่อตอนกลางคืนครับ งับ งับนะครับ นี่ครับ เห็นไหมกล้อง ใสงามๆครับ ตามตัวต่อไปครับ เออเลย นี่แล้ว ลุดพรี ลุดพรีครับนี่ครับ ใส่สวยครับเห็นไหมครับ โอ้โหแต้ม ไป เจอแล้วครับเจอแล้วเจออีกแล้ว ปลาบูครับ ดูมันจะกินไหมอ้าวกินครับกินอุ้ย ตรงนี้มันดูแค่ เจออีกหนึ่งตัวครับเจออีกหนึ่งตัว ใส่งามๆครับ นี่ครับ
อ่า
หยุดแขนไหม ดูว่าจะกินไหม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเกือบตี
เอาครับกินครับ นะครับ ใส่สวยๆครับ เอาละเจอสองตัวครับตัวเพียนไม่เอาแน่นอนเดี๋ยวบาบูดูครับ กินไหม น่าจะกินครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวดูนะกินแล้วครับ ดูจังหวะครับ มาเข้าให้ครับนี่ เห็นนะครับ ใส่สวยๆเลย เก็บครับเก็บ เห็นตัวปลาครับ นี่สาธิตให้ดูครับ ยันมันไปอย่างนี้ให้มันเห็น แต่ตรงนี้หัวมัน มันไม่เห็นเหยื่อครับเห็นไหมครับ มันไม่รู้จะกินยังไงครับ เดี๋ยวต้องสัมผัสมันก่อน ให้มันสัมผัสก่อน เดี๋ยวผมจับเลยครับ ตัวนี้มันหัวมันอยู่ในดิน อ่ะ นี่นะครับ จับแล้วเห็นไหมครับ เดี๋ยวจะไปปล่อยสระครับตัวนี้ไปเลี้ยงครับ นี่ครับวิธีการใส่เหยื่ออีกครั้งไส้เดือนครับ ขอเบอร์ น่าจะเบอร์หกครับ เกี่ยวไปเลยเกี่ยวแบบนี้ไปเลย เจออีกตัวเราเจออีกตัวครับไหนไปดูกันไหนครับพาน นี่
หาย
พี่ สอง นี่ครับมันปลา เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดู กินไหมอ้าวรับแล้วครับ โอ้ ไปอีกตัวครับ นี่ครับอีกแต้ม อีกแต้มครับ โอ้ยันปุ๊บกินปั๊บเลยครับตัวนี้ ใส่งามๆครับใส่งามใส่สวยๆเดี๋ยวขอเก็บก่อนครับ นี่นะ
เห็นแล้วเฮ้ย เหยื่อหายกินแล้วกัน โอ้โห
นี่ฮะ ใส่สวยๆ ปลาบูครับตอนกลางคืน ลืนแล้วตอนนี้ เดี๋ยวกล้อง โอเคเดี๋ยวหาแต้มต่อไปครับ นี่ ดูมันลืนนะ เต็มปากครับ ไปเดี๋ยวเราลุ้นตัวต่อไป ครับเจออีกตัวครับปลาบูครับไปปลาบู นี่ฮะ ตัวใหญ่ครับ เดี๋ยวดูลักษณะการกินของมันและดูวิธีการ หย่อนแบบคนหากินภาคเหนือครับ อ่า ดูดูกินไหมอ่างับเหยื่อครับ ดูจังหวะนะครับ ดูจังหวะ ปักเข้าให้ครับนี่ เห็นครับ เห็นปลาไหมครับ ใสงามๆครับใสงามๆไป รอแต้มต่อไปครับ ไป เนี่ยตัวเล็กตัวเล็กไหน
นี่นี่นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่ฮะนี่แอบอยู่นี่ครับ เดี๋ยวหย่อนให้ดูฮะ ซูมเข้าใกล้ได้ไหม อ้าว ง่ายๆครับหากินง่ายๆครับคนหากินภาคเหนือหากินง่ายๆ เดี๋ยวฮะตอนนี้จะไปปล่อยสระครับ เอาละครับวันนี้ ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ พอมีตัวให้ไปต้มแล้วก็ตกไปปล่อยสระที่บ้านนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นปลาบูครับนี่ ครับตากล้องมาใกล้ครับ เนี่ยผลงานเรา ไซส์ก็โอ้โหสองตัวโลครับนี่ ปลานิลหนึ่งตัวครับ ไซส์สวยนะครับนี่ เห็นครับตากล้อง ดูว่าผลงานนี่เราผลงานเรา เนี่ยเห็นไหมฮะ วันนี้ก็เกินคาดครับกับเหยื่อไส้เดือน แล้วก็เบ็ดหนึ่งคัน แล้วก็ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปผมนะครับ คนหากินภาคเหนือ และคลิปต่อไป เราจะไปหากินเรื่องอะไร เกี่ยวกับอะไร รอดูครับ ไปครับ บ๊ายบาย